สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็เป็นการ เดินทางมุ่งหน้าสู่อุทยานแห่งชาติ Capitol Reef ในรัฐยูทาห์นะคะ ซึ่งเราก็เดินทางออกจากบ้านจากเมืองแคชชุมที่รัฐไอดาโฮบ้านของเรานะคะ ก็ปีนี้ก็ เดินมุ่งหน้าไปรัฐยูทาห์อีกตามเคยค่ะ หลังจากที่เราออกเดินทางมาจากบ้าน คืนนี้ก็เป็นคืนที่ 11 แล้วค่ะ เป็นการเดินทางอย่าง สบายๆ ไม่รีบร้อนนะคะ ซึ่งคืนแรกเราก็พักที่ ไอดาโฮที่ Muskeg Rock State Park คืนที่ 2 ก็ Willard Bay State Park 1 คืน คืนที่ 3 เราก็พักที่ Ghost Rock ในรัฐยูทาห์ค่ะ เข้าสู่รัฐยูทาห์ในคืนที่ 3 นะคะ หลังจากนั้นก็แวะมาเรื่อยๆที่ William Bottom Campground แล้วก็ไปแวะ แคนยอนแลนด์ไปที่ Sand Island แล้วก็ไปที่ Sleep Hollow เป็นคืนสุดท้าย ซึ่งเรากำลังมุ่งหน้าไปสู่ Capitol Reef นั่นเองค่ะ ซึ่งก็ ไปทุกปีค่ะ แล้วก็ปีนี้ก็เป็นปีที่เขาเพิ่งเปิดหลังจากที่ปิดโควิดมา2 ปีนะคะ ก็ทำให้ มีนักท่องเที่ยว มีนักเดินทาง ซึ่งจะไป กางเต็นท์จอดรถบ้านพักเพื่อที่จะไปเดินป่าไปรับแดดกันนะคะจำนวนมากทำให้เราต้องมีการจองล่วงหน้าทางเว็บไซต์ค่ะ เว็บไซต์ของอุทยานนะคะ ซึ่งเราจะไปพักที่ไหนเราก็ search หาในเว็บไซต์ของเขาเลย แล้วก็ทำการจองจำนวนคืนที่เราจะพักนะคะ นี่เรากำลังเข้าสู่เขตอุทยาน Capitol Reef แล้วนะคะ ซึ่งก็จะนำมาให้ชมต่อไปนะคะ ซึ่งภายในอุทยานจะสวยงามแค่ไหนเอาไว้ ติดตามชมในคลิปต่อๆไป ซึ่งถ้าพูดถึงรัฐยูทาห์ ยูทาห์ก็เป็นรัฐที่ใหญ่ที่สุดเป็นอันดับที่ 13 ในจำนวน 50 รัฐของสหรัฐอเมริกานะคะ แล้วก็รัฐยูทาห์ก็เป็นจุดมุ่งหมายปลายทางของนักเดินทาง นักเดินป่าก็ มีจุดมุ่งหมายที่จะมาเยี่ยมชมความงดงามของภูเขาแล้วก็ความแห้งแล้งในรัฐยูทาห์ค่ะ รัฐยูทาห์ไม่มีทางออกสู่ทะเลด้วยนะคะ แต่มีพรมแดนติดกับโคโลราโดทางตะวันออก แล้วก็ ทางตะวันออกเฉียงเหนือก็ติดกับรัฐไวโอมิง รัฐไวโอมิงก็จะมีเป็นทางเข้าสู่ เยลโลสโตนด้วย แล้วก็ทาง ของยูทาห์ก็จะติดกับรัฐไอดาโฮด้วยค่ะ ส่วนทางใต้ก็ติดกับรัฐแอริโซนานะคะ ทางทิศตะวันตกติดกับรัฐเนวาดาค่ะ ซึ่งเราก็มีความสะดวกเพราะเราอยู่ไอดาโฮเราสามารถไปได้หลายๆรัฐอย่างสะดวกสบายค่ะ แล้วจะนำคลิปของ อุทยานแห่งชาติ Capitol Reef มาให้ชมกันต่อไปนะคะ วันนี้ชมวิวข้างทางไปก่อนค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ถ้าชอบอย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ จะพาเที่ยวชมอเมริกาในหลายๆรัฐหลายๆอุทยานค่ะ สวัสดีค่ะ